มาแคร์บ้านหลังเก่าตรงนี้หนา หากไม่ฟังเจ้าจะเดือดร้อนค่ะ วันหน้าหนาไม่มีใครช่วยเจ้าแล
อยู่มาสามปีแล้วอุตสาหตายไปแล้ว ต้องสามปียังเฝ้าอยู่ในบ้าน ลูกเต้าอยากให้ไปเกิดแล้ว
ไปเกิดใหม่แล้วนั่นหนา อุตสาจะได้มีตัวตนใหม่ครา คิดทำการใหม่หนาก็ได้เอ่ย
อ้าว อุตสาได้สติแล้ว จะให้บวชกี่วัน
ท่านเอ๋ยเอาบุญนั่นแหละหนอ ให้อุตสาสามสิบวันนั่นแหละ
ทำได้ไหม
ได้ค่ะ
บวชให้แม่สามสิบวัน แม่จะได้ไม่ต้องไปเฝ้าบ้าน เช็ดถูอยู่ทั้งวันทั้งคืน
ใช่แล้วท่านเอ๋ย เอาอย่างนี้เลยนั่นแหละหนา หนังสือสวดมนต์หนึ่งเล่มคราชุดขาวหนาสองชุดแหละท่านแล
อ้าว ไม่ค่อยได้ไปทำบุญด้วย เอาแต่อยู่บ้าน
ค่ะ
อ้าวและอะไรอีก อุสา
สังฆทานหนึ่งชุดด้วยนั่นแหละ
สังฆทานอีกหนึ่งชุด
ปล่อยสัตว์ให้ด้วยนะท่านเอ๋ย
เสื้อผ้า
ปล่อยปลาเลยสักยี่สิบตัวเอ๋ย
ปลายีสุเสื้อผ้าเอาไหม
ชุดขาวสองชุดไงท่าน
ชุดขาวสองชุด
อ๋อชุดขาวสองชุดแล้ว
เอ๋ย
อาหารการกินเอาไหม
เอาแหละท่านแลชอบแกงส้มแหละนั่นแหละหนาแกงส้มปลาเค็มปลาทอดครา ชอบนักหนาติดใจอยู่นั่นเอ๋ย
อ่าไปจัดการให้เขาได้ไหม
ได้ค่ะ
จะเริ่มงานเมื่อไหร่ยี่สิบวันหรือเปล่า
แล้ว
สามสิบครับ
ก็ว่าจะภายในสิงหาค่ะ
สามสิบวัน
สิงหา
เพราะขอพักก่อนเพิ่งบวช
ภายในกี่วันจากนี้ไป
ภายในสิงหาครับ ขอพักก่อนเพิ่งบวช
เดือนสิงหาจะเริ่มงานให้
เอ่อแล้วท่านลำบากอะไรหรือเปล่าคะอยู่บ้านนี้
ไม่ลำบากนะ เก็บกวาดบ้านเก็บถูบ้าน
แล้วสบายใจไหม
ว่าไง จบป่ะป่ะ
แม่ก็ถามว่าท่านลำบากอะไรไหมอยู่
แม่ลำบากไหมท่านเทวดา
ท่านเอ๋ยลำบากไหมนั่นแหละนะก็นางเต็มใจนั่นแหละค่ะ แต่ยังว่ามันไปไม่ได้ด
เหมือนเหี มือนคนพูดคนแก่อยู่บ้านน่ะ
อ๋อ
มันลำบากจนชินแล้วไงไม่รู้โลกภายนอกเขามีสว่างสวายอะไรวะ
อ๋อ แล้วแล้วท่านอยากไปใช่ไหมคะเราไปบังคับเขาไหมหรือว่าท่านอยากไปไหมคะ
ให้ไปก็ดีแล้ว
พอแล้วให้เขาไปเกิดแล้วไปตามชะตาชีวิตเขาแล้วกัน
ค่ะค่ะ
ไม่นั่งเฝ้าบ้านอยู่ไปได้บ๊ายบาย
ปู่เขาก็นั่นแล้วครับ
ถ้าถ้าถ้าเกิดเรายังไม่ได้สะดวกมาที่นี่เราบวชที่วัดที่บ้านได้ไหมคะ
ได้ตั้งใจบวชแล้วกันตามนี้
ค่ะ
บาย